ไปต่อกันที่จังหวัดเลยกันบ้างนะคะ ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะ ก็ต้อนรับรองคณะกรรมการปกครองเมืองหมื่น แขวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือว่าสปป.ลาว ในโอกาสร่วมตรวจเยี่ยมความพร้อมของจุดผ่านแดนถาวร บ้านคกไผ่อำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะ นายชัยพจน์ จรูญพงศ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะ ท่านเป็นประธานการประชุมตรวจเยี่ยมความพร้อมของจุดผ่านแดนถาวรบ้านคกไผ่อำเภอปากชมจังหวัดเลยนะคะ ที่ด่านสากลบ้านวังทองหมื่นนะคะ อยู่ที่แขวงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ โดยมีท่านสุพิษอินทโพทอง รองคณะกรรมการปกครองเมืองหมื่น แขวงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ เป็นผู้แทนฝ่ายสปป.ลาวนั่นแหละค่ะ
ครับ
ก็ท่านก็นำคณะจากสปป.ลาวเข้าร่วมประชุม พร้อมกับนำคณะจากสปป.ลาวตรวจเยี่ยมด้วยนะคะ
รวมไปถึงการตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่บริเวณด่านคกไผ่อำเภอปากชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคณะสปป.ลาวได้นำผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่เดินทางข้ามแดนครับด้วยแพขนานยนต์ข้ามแม่น้ำโขงไปยังฝั่งสปป.ลาวคุณที่ด่านสากลบ้านวังเมืองหมื่นแขวงเวียงจันทร์ครับเพื่อไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทั้งนี้ครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารจัดการและการยกระดับท้องถิ่นให้เป็นด่านสากลทั้งสองฝั่งที่สามารถประสานความร่วมมือและให้บริการประชาชนทั้งสองฝั่งสองประเทศให้ได้รับความสะดวกสบายรวดเร็วถูกต้องตามกฎหมายของทั้งสองประเทศอันจะนำไปสู่ความร่วมมือในการพัฒนาความสัมพันธ์การค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตอีกด้วยครับ
ค่ะ เป็นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวได้เลยนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนี่นะคะ
ครับ
ก็เป็นด่านที่เราสามารถขับรถผ่านไปได้เลยค่ะ
ถูกต้องแล้ว